ก็ทิ้งอย่างมาแง่ว เนี่ย
เนี่ยป้อนี่
ที่เปิดเปิ้นมีเนี่ยทิ้งยังมาเปิด เนี่ย เออ ทิ้งอย่างมาแง่วทิ้งมาจออย่างสังโคตร โอ้ โทรศัพท์ก็มาฮับ ไอ้ลูกเสมเนี่ย แล้วแมลงนี่ป้อทิ้งจะกินไอ้อย่างเนี่ย มัวก็เล่นมัวก็แอว เดี๋ยวให้เหลือก็ลายโทษอีขิงเนอะ
ถ้าป้อ น้องมาแล้ว
มัวก็แอวอะ ไป ไปซื้อปลากระป๋องมาป้อ สองกระป๋อง ป้อไอ้ยำกินแมลงนี่
น้องกำลังมามาเดียวเนี่ย
มัวแค่แอวอะ
ป้อก็ให้น้องนั่งเล่นก่อนกะพักผ่อนก่อนกะป้อก็ได้อะ
ไปซื้อมา
ช่วยอย่างแหมแล้ว
ปลากระป๋องสองกระป๋องป้อยิงยำกินเนี่ย
โอ้น้องจะไปเฝ้าแมงมันอยู่แมงมันกำลังจะออกนี่
มันไม่ออกแห่ยัง ฝนก็ไม่จะตกแมงมันไม่ออกกะ
ออก
มาออก
น้องจะมาเอาขวดไปรอ เขาว่าสองปีที่แล้วมันออก
สองปี
น้องอย่าไปเฝ้ามันนะ
เออ
มาออก
แล้วปีนี้มันไปออกได้ไร
ออก
มาออก
ออกที่
ไปอูนักไปซื้อปลากระป๋องมาสองกระป๋อง
น้องอย่าไปเฝ้าแมงมัน
มาต้องไปเฝ้า
น้องอย่าไปพอ
ไปซื้อปลากระป๋องมาสองกระป๋อง
อ๋อ ก็เปิ้นบอกว่าน้องบอกว่าใหญ่น้องอย่าไปพอแมงมันนะ
แล้วมึงจะกินหรอ
บ่กินก็ได้น้องอย่ากินแมงมัน
เออ
แมงมันมันออกแน่เซเว่น
มึงกินแมงมันก็แล้วแต่มึง บอกกินกินน้ำปลาป๋อง มัวเข้าเฝ้าแมงมันแมงมันให้เหลือก็ลายทั่วอีกเนอะ
เนี่ยขู่น้องทำละ
มาคู่ ไปซื้อมาสองกระป๋อง
เอากี่กระป๋อง
สอง
ซื้อที่ไหน
โอ้มันตึงมีร้านค้าขายปลากระป๋องอ่ะมีไปเลย
ที่ไหน
เออเซเว่นโกมี
แล้วคือไปที่ไหนอ่ะ
เออไปเซเว่นเนี่ยมันตึงมีขาย
แล้วที่ไหนมีแหม
โอ้กาดแรงนี่ก็มี
ที่ไหน
กาดแรงอย่างนึงนี่
แล้วที่ไหนแหม
โอ้ไปเลอะ
ที่ไหนแหมมีที่ไหนแหมบ่
โลตัสก็มี
ที่ไหนแหมมีที่ไหนแหม
โอ้มีหลายที่ที่จะไปก็ไปอ่ะ
ก็น้องถามว่าป้อขึ้นไปที่ไหนล่ะ
เออ ไปค่าแรงเนี่ยไปเลอะ
ก้าน้ำมันเหรอก้าน้ำมันน้องเหรอ
ตังมันถึงเหลือไปเลอะ
สองกระป๋องกระป๋องสามบาทสองห้าบาทแล้วป้อ แล้วก้าน้ำมันเหรอ
กระป๋องสิบบาทอะ
บ้านป้อนะกะ
เออ
เนี่ยกระป๋องสิบบาทอะประเดี๋ยวนี้เปิ้ลเจ้าห้าบาทแล้ว
สองห้าบาท
แล้วการน้ำมันรถน้องมีไหนอ่ะ
รถทีมเนี่ยมันเติมน้ำมันนะ
เติม
เติมที่ไหน ไหนมันมีที่เติมที่ไหน
เนี่ย
เติมน้ำมันคิงอ่ะ
ครับ
เอี้ย
ครับป้อมาคือน้องแหละ
เนี่ยมันตึงเหลือ
ก็ซองกระป๋องมาใช่ครับป้อ
มันตึงเหลือ
เอาแบบธรรมดามันจะเหลือได้ยังไงกระป๋องสองห้าบาทแล้วมันเหลือได้ยังไงป้อ
เออ อันเอามากระป๋องเดียว เหลือเศร้าห้าบาทยิงเอาไปกินเนี่ย
สรุปพี่น้อง
เออ
เอาเอามาถึงสองกระป๋องนะบอกป้อ
เออ
น้องมากินก็ได้แล้วป้อยอมไหมยาย
เออ หามันยำ
แล้วไข่ยายำพี่ป้อ
ยิงยำบ่
พี่ป้อพี่ป้อยำก็ว่าน้องยำ
ยิงแม่ยำบ่
พี่ป้อยำหมอ
เออ
ก็ว่าพี่น้อง พี่น้องยำ
ยิงจะยำโป้จะยำ ก็แล้วแต่ยิงจะยำบ่
แล้วป้อจะยำป้อจะยำกันล่ะ
เออ เออป้อยำบ่
เออน้องจะยำ
เออ
น้องยำ
เออ
แล้วป้อจะยำนี่อย่างล่ะ
ก็ยิงกูยำไปได้
บอกเอาป้อยำอ่ะ
มันอย่างใดวะไอ้ลูกมาเนี่ย
นะ
ก็เดี๋ยวถึงงานยำก็ได้ยิงจะยำ ยิงเอาอะไรกันแน่ เฮ้ยไปซื้อมา
ไปไหน
ไปซื้อปลากระป๋องมา
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเห็นละ
เออไป
ก็ไหนว่าน้องไปเก็บแมงมัน
มาไหมอันหาไปซื้อคนเดียวป่ะมันรำคาญไปที่ไม่เก็บมันนี่บน
อ่ะ ได้อย่างไรล่ะแล้วสรุปอย่างไรอ่ะป้อ
บอกยิงแต่ยำปลากระป๋องไอ้เสมเอ้ยลูกหมา
อ่า
ไปซื้อมาสองกระป๋อง
สองกระป๋อง
เออ
อันป้อรอน้องอยู่ที่หรอ
เออ ไป ยังวอก
ป้อมาแล้วครับ ป้อ
ได้อ่ะ
ได้มาแล้ว
เออ
ใครจะยำ
ยิงยำอ่ะ
ป้อยำก่อ
เออไก่ก็ยำก็ได้
น้องยำ
เออ
มา ป้อจะฮือยำหมดเลยกะพี่น้องยำหมดเลยกะ
เออยำหมดอะกะ
แป้งมาได้บ่เลย กระป๋องถึงสาวห้าบาทก่อน กระป๋องถึงสาวห้าบาทก่อนป้อ น้องเขายังมาแปลงที่เปิดมาไว้เฮา กระป๋องไม่ได้ถูกๆนะ ป้อมากกะปากกับเนี่ย
เออ
ป้อมากอี
เออ ยิงอย่างมาเง่าเนี่ย
เนี่ยป้อนี่
ที่เปิดเปิ้นมีเนี่ยที่ยังมาเปิด เนี่ย เออ ยิงอย่างมาเง่ายิงมาจออย่างสังคน เนี่ยที่เปิดเปิ้นเนี่ย
ไหน
เนี่ย ยิงมาจออย่างสังคน
อ๋อ
เพิ่งเฮียนเสือก็เดี๋ยวตกจันเดี๋ยวตกจัน
เออเอาใส่เข้าไปใหม่ป้อ เดี๋ยวน้องเปิดใหม่เดี๋ยวน้องจะเปิด
โอ้แล้วจริงแต่
เดี๋ยวน้องจะเปิด
เทใส่ยัง
เดี๋ยวน้องจะเปิดคนเดียว
โอ้ย
น้องจะเปิด
ห้ามว่าเดียวไม่ได้กินละ
น้องจะเปิด
มาต้องเปิดแล้ว
แล้วป้อมาลู่น้องเนี่ยยัง
เปิดแล้วป่ะ ชาตินี้ชาติเดียว ขอเป็นพ่อลูกกันนะ
น้องจะเปิด
ชาติหน้าไม่ต้องมาเป็นลูกกันพ่อลูกกัน
ครับ ป้อหรือว่าน้องอยากเป็นลูกป้อกะก็ปล่อยแล้วน้องจะเทน้องจะทอก
โอ้ ย ไม่เทมันยัง
น้องจะทอกคนเดียว
ก็เปรี้ยวหิงเปิดแล้วเหรอ
เออมาเป็นยัง
โอ้ย
ก็น้องจะทอกคนเดียวแต่กี้ป้อยังเปิดเลยน้องยังไม่ได้เปิดเลย ย่า เออน้องจะเปิดคนเดียวนี่นี่น้องก็เปิดได้นี่ นี่เป็นว่ามันที่เปิดเปิ้นมีนี่ป้อยังบอกพ่อ อ๋อ
แต่หิงมาจอกมันอย่างตังโคน
อ๋อนี่ นี่ นี่ป้อหาหรือยัง น้องก็เปิดได้
อืม เงา
ไม่เอาอย่าง
แล้วกินยิงโจตังโคน โอ้ แล้วคิงเอาไปใส่นี่อย่าง
ลามป้อ
มาลาม อันนั้นมันหอมหัวใหญ่
ก็หอมหัวใหญ่ลำน้อง
ไปใส่หอมแดงนี่ก่ะป้อหิงปอกเนี่ย
ใส่ยำเผ็ดแกงเลยป้อครบลามป้อครบลำใส่เลย
ก็คิงยังมาซอยวะ
บ่าวป้อ
ไอ้ลูกหมา
เนาะ
คิงใส่ห้ายังไปแก่นคิงมองก็กินนิ้วพ่อเป็นแก่นะ
พอน้องจะครบคนเดียว น้องจะกินคนเดียวครบคนเดียวเนี่ย ป้อจะไปเรื่อง
เออบอป่ะชาตินี้ชาติเดียวเป็นพ่อลูกกันป่ะ
นะ มา
ชาติหน้าบ่ต้องมาเป็นพ่อลูกกันละ
ใส่โกนเลยป้อมา มาน้องใหญ่ป้อกิน ป้อ
โอ้ หาว่าแมลงนี่หิงโดนฮะละไอ้เสม
นี่อย่างป้อ
ไอ้ลูกหมาหิงยังมาซอย หิงไส้ห้าอย่างเป็นแก่นี้
อ่าป้อบอกให้น้องเนี่ยคือกินป้อมันต้องกินตามสูตรน้องอ่ะ
เกิดมานะ
นี่อย่างไรบอก
ห้ามมาเคยหัน หาเลี้ยงคิงมาใจเง่าอย่างนี้ ใครมาใส่อย่างนี้เป็นแก่น
นี่อย่างไงหมอ
ไปเลย ไปไก่ตีนฮะ
ป้อจิ้มเลย
มาจิ้ม
ก็จิ้มหอมันลำแต่
มาจิ้ม
ก็กินเลย กินอย่างเงี้ยอ่ะน้องไปเลยน้องจะไปเล่นแล้ว
ไปเล่นไป ไปเลยเดี๋ยวให้แน่คนเดียว ไป
ไปแล้ว
ไป
ใกล้ใกล้ป้อ
หันแล้วก็ยิง ไป
เรือหอมไว้น้องตัวน้องอย่าไปเล่น
เออ ไปเลย